กับตันแน็กชวนน้องต้านทุจริตต้อนตรวจนับเงินถอนไม่โกงแม่ค้าเรามีเงินร้อยหนึ่งผุ้เดี๋ยว2ชาม38บาทน้ำหวาน12บาทโดนัท2ชิน้น24บาทแล้วทำไมถึงเหลือเงิน38บาทละ่ะน้องๆครับพี่แน็กกำลังสงสัยว่าทำไมถึงมีเงินเกินมาคงต้องกลับไปเช็คสักหน่อยแล้ว <S <S 1> <S 1> นั่นไงแม่ค้าทอนเงินเกินมา12บาท พี่แน็กไม่ได้โกงนะครับแต่พี่แน็กหิวเลยลืมนับเงินทอนน้องๆครับทุกครั้งที่รับเงินทอนต้องตรวจนับทันทีนะครับถ้าทอนเงินขาดเราต้องรีบทวง ถ้าร้าทอนเงินเกินมาล่ะจะคืนหรือจะเก็บไว้เองดีนะอยากทอนผิดเองนี่ช่วยไม่ได้แบบนี้เรียกว่าโกงเต็มเต็มเลยล่ะครับอย่าหาหทำนะครับสงสารคนค้าคนขายทอนเกินบาท2บาทหรือเงินหลักสิหลักร้อยก็คืนเข้าไปเถอะครับสังคมจะดีได้ต้องเริ่มต้นที่ตัวเรา we are strong ไม่ทำไม่ทนไม่เฉยรวมไทยต้านโกงสนับสนุนโดยกองทุนปป,ปช